Seen the beauty through the
กราบสวัสดีครับด้วยนะครับผม
อ๋อห้าแสนแล้วเหรอ
เออก็เข้าแบบ
อยู่กับผมเชียร์คุณวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า
อ๋อเหรอ
สามแสนอยู่เนี่ย
Roblox และเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Speed อะไรวะ Speed อะไร
วัดไป
map ที่มี
เฮ
ว่า Speed City นะครับผมนะ
เฮ
ตอนนี้ผมแอบอ่านนะครับน้องผมยังไม่รู้เพื่อนเพื่อน เพื่อนน้องผมกับน้องผมยังไม่รู้นะครับเพราะผมปิดไมค์อยู่ อ่าเดี๋ยวผมเปิดไมค์ผมจะแกล้งกินเนียนๆเลยนะครับ
ไปเข้ามีหางไหม
จุ๊กรู
หาอะไร ไม่มี
หางที่แบบไว้ไม่ไม่มีเหรอ
ไว้อะไร ไว้อะไร
ที่มันวางอยู่ด้านหลังอะเวลาวิ่งแล้วมันจะตามอะ
ไม่มี
เนี่ยไปเข้ามาเทรดกับเราไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องให้อะไรเราก็ได้นี่ มาหาเรา
ไม่เป็น
เราอยู่ตรงน้ำพุ
เอาหมวกไหมเอาหมวกไหมขายหมวก
คนนั้นก็
เอา
สองแสนห้าสติ ได้หมวก
และออฟมันคืออะไร
พี่โชว์หมวกสีอะไร
หมวกขาว
โอ้โห ของอย่างกากไปดีกว่า
หมวกขาวเพิ่มแค่สิบหกเองเพิ่ม stat แค่สิบหกเอง
เมื่อกี้ไปกดได้หมวกเขียวสองแสนห้าเพิ่มแค่สาม
อันนี้พี่ไปเปิดไอ้ที่หนึ่งล้านมา มันจะเปิดสองแสนห้า เปิดล้านมา ไอ้เก็บไว้เปิดสิบล้านอยู่
เนี่ยสิบสองล้านเนี่ยพี่โชว์เนี่ย
ฮะ
สิบสองล้านกล่องสีแดงเนี่ย
ไหน อยู่ไหน
อยู่ตรงวินเทอร์
วินเทอร์เดี๋ยวไปหา มีอะไรมันอยู่หลักล้านบ้าง สิบสองล้านสองหมื่นสี่ ลองเปิดสองหมื่นสี่ เย้ได้เอลเอามาทำไมเนี่ย
เอวมันใส่ได้มันใส่ได้
เอามาทำไมอยากกลับมาเดิมอีก
เออเฮ้ยเพื่อนวิ่งชนอ่ะ
จะจอย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปทุกคนวิ่งไปเลย
โอ้มีสิบล้านด้วย electric เนี่ย Speed ดีมีคนเนี่ย
เราหวังว่าไปฆ่าจะชนะ จะยืนอยู่ ไปฆ่าสู้
ติดต้นไม้
ไอ้ดำ
ๆฉันฉันอุตส่าห์ยืนเฉยๆยืนมองเหตุการณ์
ไอ้ดำ
มีใครเอาหมวกบ้างใครหมวก
<laughs> ไปไปฆ่าเราหวังว่าเธอจะชนะ
สามแสน
เฮ้
ไปเข้าวิ่งมาเลยพี่โชยให้ไปเข้าชนะบ้าง
เมื่อกี้ติดต้นไม้พี่ยังไม่ชนะเลย
พี่โชยให้ไปเข้าชนะไปเข้ายัง speed ดี ชนะก็ได้เงิน
บอก บอกบอกคนที่แลกอิเล็กทริกอ่ะไม่ต้องมาบอกพี่
น่า น่า
ทำไมรอบนี้มันไม่ติดต้นไม้วะ ทำไมรอบนี้มันไม่ติดต้นไม้เหมือนรอบที่แล้วอะ
โอ้ย
ไปเข้าห่างไหม
ห่างเพิ่มเท่าไหร่ห่างผมบนเท่าไหร่
ห้าห้าห้าเพิ่มอย่างน้อยเพิ่มเก้า
เก้าเลยเก้าสิบ
เก้าเก้าแบบเก้า
เก้าพอดีเป๊ะเลย ของพี่พี่ตั้งสิบหกอ่ะเพิ่มสิบหกเอาไหม
ใช่ ไอพี่โชว์ให้เบข้าวเล่นบ้าง
เอ้ยาบ้า
ให้เบข้าวพี่
ไม่เกี่ยวนะครับผมติดต้นไม้อยู่
โอ้ย
ผมก็ไม่เกี่ยวนะครับผมยืนดูอยู่
เยี่ยติด
เฮ้
ต้อง
อะไรเหรอ
ถ้าไม่นั่นเข้า เซอร์บีตั้งเก้าสิบ
อะไรเหรอ
รับเด้
แปะ
โอ้ยบิน
แปะแปะพี่โชว์ไปแล้ว เออพี่โชว์เป็นอ่ะ
แป๊บหนึ่งแรกขอไปถาม เอาใหม่เอาใหม่กด F สิบ กด F สิบ กด F สิบดิไม่กดอ่ะ หายไปละ อยู่ไหนกันเนี่ยหาไม่เจอเนี่ยวิ่งยิงยางอยู่นี่หลักล้านที่วิ่งยิงยางอยู่หาคน เออเออเออ
โอ้ฟัก
ใครมันกระโดดเล่นวะ
ใครนะ ไม่ตกใจ
แปลกแล้วโดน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 เมื่อกี้เลยเข้ามาพร้อมกัน
โอ้โห
เข้ามาพร้อมกัน
เข้ามาพี่โชว์เหยียบหัวเลยอ่ะ
แปลแล้ว มันจะลอยนี่มันจะฟาร์มรอนะครับหาผมไม่เจอหรอก หาผมไม่เจอหรอก
อุ้ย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 กระพริบด้วยบวกหกพัน
โอ้สี่พัน
ไปค่ะสวัสดีค่ะ
เลยจ้า โอ้สี่แสนแล้วโอ้ไม่นะ
แปะ
โอเคได้ สุดยอด
ไปเข้าสู้ๆไป
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอยู่ข้างบนรอเลย
มาอย่าเข้ามาอีกอย่าเข้ามาอีก
เดี๋ยวจะเข้า
แล้วทำไมมัน
เออเออ
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
เข้าสู้ๆ
ขึ้นมาอยู่ข้างบนอีกขึ้นมาอยู่ข้างบนอีกขึ้นมาอยู่ข้างบนรอดิ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ ไม่
เอ้ยฉันจะมาฉันจะไม่ไปฉันจะไม่แข่ง อย่าเข้าวิ่งไป เออวิ่ง
เย้
เย้
ไม่ไม่นี่นี่นี่ตามตามมา เนี่ยตรงเนี้ย
Ghost Ghost City เหรอ
เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เข้าไม่ได้ มันขึ้นข้างไหนน่าจะเป็นอัปเดตน่ะ
เฮ้ยติดติดติด
เออ โอ้เออกระโดดเกิด ไปคนนั้น
ผมกระโดดหลุดโลกไปแล้ว
ว้ายเอาไม่ได้เลย
เสียงเบามาก
ใช่นี่เสียงเบามาก
ต่อเลย ต่อ
ซื้อหูฟังใหม่เถอะซื้อหูฟังใหม่เถอะ
เดี๋ยวเข้า step เท่าไหร่แล้วคะ
ของไว้เข้า
สี่แสนเก้าหมื่น
สองพันสามพัน
ที่สุดยอดเลย
จะห้าหมื่นแล้วไปเข้า
สามพันละ สี่พันละสี่พันละ
แล้ว
ไกลละ
ห้าพันละห้าพันละ
โอ้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เชื่อ
โอ้โห
ไปไปไปโอ้โหแต่ละคน electric สองคนและ
โอ้
อันนี้อีก
โอ้ยมี
Electric
ย
Electric มี
สีม่วงอ่ะสีม่วง
โอ้โห
สีม่วงสองคนอ่ะ
มีเลียนโอ้ยเลียนอยู่
โอ้ ส
คนเดียว
อ้าวอีกคนไปไหนแล้วล่ะ
ปีดดิ จะร้องไห้
ค่ะ
อะ
โอ้ย
เอาเข้า
อืม
แม่
บอป้า
เอาเข้าไม่แข่งกันเหรอ ยังไม่ได้เข้าไปแข่งเลย
ใช่
ยังไม่ได้กดเข้าเลยมอเตอร์ฟาร์ม
ห้าแสนแล้วนะไปละ
ไปเข้าไปเข้าเข้ามาเลย
สุดยอดพี่โอ้เอ้า
<laughs>
อ่าพี่โชว์อ่ะ
ไปเข้าเข้ามาไปเข้าจะเจอห่วง
เดี๋ยวเราสกัดเดี๋ยวเดี๋ยวจะสกัด electric ให้ไม่ต้องห่วงโอ้สองคนจะสกัดยังไงวะเนี่ย
โอ้
สองคนจะสกัดยังไงวะเนี่ย สองคน
เฮ้ยอาจจะแพ้ก็ได้
เดี๋ยวนี้จะตัดมัน
เท่ไม่ทันหรอกเท่ผมไม่ทันหรอก
เออ
หิวไปข้าวด้วย
ไปแล้วไปแล้วแล้ว
สกัดมันอยู่สกัดอีกคนอยู่
เออ รู้สึกว่าการแข่งขันมันโคตรเร็วเลย
คือจะถึง คือจะถึงแล้วแต่มันก็ไม่ถึง มีคนแซง
ใช่เมื่อกี้สกัด electric อยู่
มาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ เออ
ไปเข้าไปเข้าต้องเก็บไปเข้าต้องเก็บ
นี่มุมหนึ่งสุดยอด เจ๊โอเค
วิ่งเก็บเลยได้เยอะโดยเฉพาะสีน้ำเงิน
โอ้โหอิเล็กทริกอุ้ยสี
สี
อ๋อ
ดำคืออะไรอ่ะ
ถ้าถ้าสีดำกระพริบกระพริบก็ได้เยอะหน่อย
แรงอิเล็ก
แต่ถ้าเป็นสีหลายสีกระพริบกระพริบก็
แรง electric มี แรง electric ขอแลกของ
อุ๊ย ได้ไปแล้วว่าใครได้ไปอะตั้งสามแสนเนี่ย นี่อุตส่าห์รอ
แรง electric เมื่อกี้มีแรง electric คนหนึ่งขอแลกของ
ไปแล้ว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 อุ้ยเอา
ประเด็นโดนกันชนแล้วล้ม
เลย
พี่โช
จะสกัดเมื่อกี้จะสกัดคนเลย
เอา
มันเบรก
เอา
มันวิ่งมันกด W ครั้งหนึ่งแล้วมันเบรกไม่ได้แล้วมันเข้าเส้นชัยไปเลย
เอา
ลื่นลื่น อื้อ
อุ้ยหมื่นหกเออสีน้ำเงินเยอะ เออ
สามแสน
โอ้ย
ฮะหมื่นหก หมื่นหกเลยเหรอ หมื่นหกเลยเหรอ ฉันได้แค่หกพันเอ้ยฉันได้แค่สี่พัน
จะได้
เฮ้ย
นะ
ทำแบบนี้อ่ะ
โอเค
น้ำเงิน
ต้อง
โอ้โห
สองพัน
ไปสุ่มหางไปแล้ว
อะไรครับเนี่ย
เอ้ยพี่โชแนะนำที่ไปสุ่มหางหน่อย
ฮะ
เธอแนะนำที่ไปสุ่มหางหน่อย
กระโดดตกแมป
เอ่อถึง
<laughs>
แนะนำให้ไปเอาอันร้านอ่ะจะเก็บอันร้าน
ไม่มีตังค์ขนาดนั้น
อันไหนอะร้าน
สองสองแสนห้าก็โคตรกาก
สีด
มันล้านอ่ะมันอันล้านไม่ก็สอง
ร้านอยู่ไหน
อยู่ตรงห้าแสนบวกห้าแสนบวก
ร้านอยู่อันไหน ห้าแสนบวกอ๋ออุ้ยพี่โชอย่าวิ่งชนสี่
คือพี่ซื้อ ซื้อได้ตั้งหกอันอ่ะตอนนี้หกแสนแล้วไอ้หกล้านแล้ว เราซื้อสิบ
ซื้อให้หน่อยสิ
โอ้น้ำเงิน
ล้านอยู่เราซื้อ เมื่อกี้
น้ำเงินเยอะมาก
เมื่อกี้ไปเจอคนที่เทรดเว้ยแล้วมันเพิ่ม step ทีละพันเจออันที่เพิ่ม step
นี่ร้านเหรอ
ห้าแสน
บ้านอ่ะใครจะซื้อไม่ไม่ไม่มี ได้ยำ
ำงานจะลงนะ
แบบเลย
อืมของดีอยู่ปะ
เฮ้ย โบนัส
ฮะ
ซื้อจริงๆด้วย
ฉันซื้อจริง
ตังค์จะเหลือน้อยกว่าไปค่ะแล้วเนี่ย
ๆอืมไม่เป็นไรหรอก
โอ๊ย จน
ถูกแล้วอ่ะ
อุ้ย
แล้วบอลเพิ่มอะไร
สามหมื่น
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อหางหนึ่งล้าน
โอ้
ได้ยำมาบวกสิบสี่
โอ้โห โชว์ทุกคนความฝัน
โอ้ สองพัน
อะไรสองพัน
มีคน
ของมันเยอะ
ทำไมทำไมมีแต่คนแย่งอ่ะ
มีคนมาแลก ห่างห่างบวกสองพันห่างบวกสองพัน
โอ้ยอย่าแย่ง
อุ้ยอุ้ยอย่าแย่งกันเด้เออ สามหมื่นฉัน
เอาไหม
มีแปดพัน
เอาไหมบอลบวกยี่สิบสองเอาไหม
เออ
เอาไหมบอลบวกยี่สิบสองเอาไหม
เฮ้ อย่าแย่งเออโอเคได้
พี่โชว์เก็บไว้เถอะนะ
ทำไม
เก็บไว้เถอะ
เฮ้ยนั่นนี่ โอ้โอ้โอ้
เมื่อกี้ไปเจอสองพันอ่ะเมื่อกี้ไปเจอ
นี่พี่โชว์นี่สิบล้านสิบล้านเก็บไว้ซื้อสิบล้านนะ
ไม่นะ
เอ๊ะได้
ยังมีสองในตัวใครเอาบ้าง มีใครเอาไหมยี่สิบสองแล้วเนี่ย
ของพี่โชว์เท่าไหร่ ที่พี่โชว์ใช้อยู่อ่ะ
ฮะ ที่ใช้เหรอเก้าสิบสติก
อืมโอเค
มีใครเอายี่สิบสองไหม มีมีลูกบอลคนที่ใช้ไอ้เพิ่มทีละพันหกมาขอแรงแล้วมันก็ไม่แล้วมันก็แคนเซิลแล้ว
ฮะ
อุ้ยแกนี่คือวงอะไรอะโคตรใหญ่เลย
ไม่รู้ฉันไม่เห็น
วงเสียงเบา
อุ้ยได้ห้าพัน
เก่งมากไปค่ะ
น้อยจังวะ
ฉันจำได้ฉันฉันฉันเข้าวงไปฉันได้แค่เก้าร้อย นี่พี่โชว์พี่โชว์พี่โชว์อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
อยู่
โอ้แย่จัง
มาห้าแสนพี่โชว์จะเจอ
เนี่ยหมวกเพิ่มยี่สิบแปดแล้ว เนี่ยหมวกเดียวกันนี่แหละหมวกเพิ่มยี่สิบแปดเอาอีก
อ่า
เก็บไปซื้อสิบล้านดีกว่าซื้อเล่นมันเยอะ
ไม่นะตกไป
นี่หนึ่งร้อยล้านพี่โชว์หนึ่งร้อยล้านเนี่ย
ไหน
สีแดง
อ๋ออันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้วและเวลานับคืออะไรเวลานับ
อ๋อ
เวลาที่มันนับมันคืออะไรเปลี่ยนราคา เพราะก่อนหน้านี้มันเป็นเก้าสิบล้าน
สุดยอด สองล้านโอ้โห
เพราะก่อน
โอ้ โอ้ยโอ้ย
อะไรสองล้าน
ได้ตั้งสองล้าน
อะไรสองล้าน
อยากได้
วงกลมข้างบนน่ะ
มันสูงมั้งมันสูงมั้ง อย่าลืมที่จะกดไลค์
น้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ผสมกันเป็น
กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม
น้ำคาร์บอนไดออกไซด์อร่อย
ตอนนี้ผมปิดไมค์เขา
เอชทูโอบวก
ผมให้เขามาเฉลย
สี่
ให้เขาดูเฉลยในคลิปเอาเองนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องแรกด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมติดตามคลิปคลิปของผมด้วยครับสำหรับช่วงนี้ขอตัวลาสวัสดีครับ
ฮะ คาร์บอนิกหรือเปล่า พี่โชว์พี่โชว์พี่โชว์
You careful. I'll be careful with you. Careful.